สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูการจะพาเด็กๆ มาเรียนเรื่องสระอัว คำที่ประสมด้วยสระอัว สระอัว เป็นสระประสมระหว่าง ไม้หันอากาศและตัววอแหวน ออกเสียงยาว ถ้าไม่มีตัวสะกด จะมีรูปสระปรากฏ เช่น หัว ตัว ครัว เมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไป คงมีไว้แต่ตัววอแหวน เช่น บวก ดวง ปวด คำที่ประสมด้วยสระอัว แบบไม่มีตัวสะกด ยกตัวอย่าง เช่น บออัว บัว วออัว วัว ตออัว ตัว หออัว หัว คอรอ อัว ครัว กอลออัว กลัว คำที่ประสมด้วยสระอัว แบบมีตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่น ลออัวกอ ลวก ชออัวนอ ชวน บออัวมอ บวม ดออัวงอ ดวง ปออัวดอ ปวด สออัวยอ สวย ภาระงานของเด็กๆในวันนี้ ให้เติมคำที่ใช้สระอัว ลดรูปลงในช่องว่าง คือคำที่ประสมด้วยสระอัว แบบมีตัวสะกดนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยคำที่เด็กๆจะนำมาเติม ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องอ่านข้อความก่อน แล้วเติมคำที่มีสระอัว ลดรูปลงไปในช่องว่าง เพื่อให้ข้อความนั้นถูกต้องสมบูรณ์นะคะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ในคืนนี้ท้องฟ้าเต็มไปด้วย จุดๆๆดาว เต็มไปด้วยอะไรคะ บนท้องฟ้า เด็กตอบได้ไหมเอ่ย คำตอบก็คือ คำว่าดวงนั่นเองค่ะ เด็กๆ ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ การไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกับครูการได้ใหม่ ในเนื้อหาต่อไปค่ะ